อันนี้ก็เป็นปาเป้าบิงโกนะครับปาเป้าบิงโกเครื่องแก้วนะครับ ครูก็จะบอกกติกานะครับ กติกามีว่าครูจะแจกลูกดอกให้กลุ่ม ละหกดอกนะครับแล้วก็แจกเบี้ยให้กลุ่มละสิบหกอันแล้วก็แข่งการ์ดบิงโกนะครับ ใครปาโดนรูปภาพไหนก็วางเบี้ยลงในช่องการ์ดนะครับส่วนถ้าใครปาเข้าเป้าสีแดง สามารถเลือกลงได้เลยนะครับ เลยครับ นะครับ มายืนปาตรงนี้ครับเส้นนี้ครับเส้นนี้ เส้นตรงนี้ครับ ได้ครับครูจะให้ซ้อม กลุ่มละหนึ่งทีนะครับเริ่มเลยครับเริ่มเลย
เฮ้ย
เอา อย่าเพิ่งเขา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะครับพร้อมนะครับพร้อมนะครับ พร้อมนะครับ ในส่วนร่วมต้องมีคนปาทุกคนนะครับ อ่าครับพร้อมแล้วนะครับ อ่าครับ ปาได้อันไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขยับโต๊ะได้ไหม
บอกเพื่อน ไปวางเบี้ยนะครับ
ขอขยับโต๊ะได้ไหม
ครูขาขยับเข้ามาหน่อยค่ะ
อ้าว
โอเคนะครับ เอาเริ่มได้ครับ
โดนไหมโดนไหม
อ๋อครับเดินมาอ๋อครับเดินมาอ๋อครับ
ไปวิ่งไป
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับปาเป็นรอบครับใจเย็นครับปาเป็นรอบ เอาละครับอย่าเพิ่งนะครับ ไม่ได้ครับไม่ได้พอแล้วครับอ้าว หนึ่งสองสามไปแล้วครับ
ไปไป
เดี๋ยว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  เอาครับ
เรายังไม่ได้อะไร
หนึ่งสองสามไปแล้วครับ
เช
ไปแล้วได้แล้วครับ
นี่กลวย เออนี่อันเดียวกัน
ไม่ใช่ครับอย่าโกงครับอย่าโกงไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
แฮร์รี่พอตเตอร์
เอาครับ มาเหยียบมาตรงเส้นก็ได้เหยียบมาตรงเส้นครับเหยียบเส้นได้ครับ
เหยียบเส้นได้ใช่ไหม
ใช่ครับมาแล้วครับ แรงๆครับ
โอ้มันคือพุ่งดีเลยอันนี้อันนี้แบบพุ่งเลยเนี่ย
เฮ้ยอย่ารีบครับอย่ารีบอย่ารีบ
พุ่งมาก
เป็นรอบนะครับเป็นรอบเป็นรอบใจเย็นครับ
เป็นรอบ
เป็นรอบครับเป็นรอบ จะได้ ไม่วุ่นวายครับไปแล้วครับ
ตัวไหนวะ
ไปให้มันโดนเอาเลย
เขาเห็นจังไหนเขาต้อง
ไปเลย
มันคนละทีกันเลยเด้
นี่ไป เอาสีแดง เอาไหน
ครับปางแรงครับปางแรงจริงๆครับปางแรง
เอาอย่างครับ
ไปเลยครับ
สวยสวยพึ่งสวยสวย สวยพึ่งสวย จริงๆตัวนี้พุ่งดีมาก
อ่ะครับรอบต่อไปครับ
นี้เส้นนี้พึ่งโอ้ยเส้นนี้ เหยียบเส้นเหยียบเส้น
ไปเลยครับ
บีเกอร์บีเกอร์
สองอันเหรอจะบิน ตรงนั้นเขาจะบินแล้วนี่แหละ
ไปครับ
บีเกอร์บีเกอร์อยู่ใส่ เออซ้ายมือเอาที่เดิมเลยแต่ขยับเข้ามาด้วย
ไปเลยครับไปเลย
นิดนึง แบบเลื่อนเดี๋ยวไปขึ้นไปไหนเดินเองเดินเอง
กติกติกาจะต้องยึดติดหรือว่าแค่แตะเฉยๆก็ได้
ยึดติดครับต้องติดครับมันติดง่ายอยู่ครับ
อยู่ใส่ว่า
เอาเอาครับ
บิ๊กเกอร์หรือเปล่าเมื่อกี้อะ
เอ้า ไม่มีแล้วจะเปลี่ยนได้ไง
เอาอันอื่นครับ เอาอันอื่น สุ่มครับสุ่มเป้าครับ
อยู่ เอาตัวไหนวะเอาแดงแล้วกัน
เรายังไม่ได้สักที่
ไปครับ
มันจะได้ไหมล่ะ
ไปครับ เอาครับ
โดนโดนโดน
โดนครับ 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 โดนครับ
ตัวไหนวะโอ้ยอะไรวะ ถ้าเอาแดงเราจบเลยนะพึ่งพึ่งเอาแดงพึ่ง
เริ่มครับ เริ่ม เริ่มครับ ไปแรงครับ ไปแรง
เกมจบไปเกมสีแดงเกม
เริ่มครับ เริ่ม เริ่มเลย ทำเวลาครับ ทำเวลา ได้ครับ ได้ครับ โอเคแล้ว
อันเดียวอันเดียว กระดาษกองว่ามีอีกมันบอกโอ้นั่นนี่นี่นี่ไปจัดไป ไปจกจกไปจก
ก็ได้เดี๋ยว
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ไหนไม่ได้มองไม่ออก
โอ้
ไปแรงครับ ไปแรง รอครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีกลุ่มใกล้จะบินแล้วครับ กลุ่มฝั่งนู้นใกล้จะบินแล้วนะครับ
ผมก็ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
เริ่มเลยครับ ใกล้จะบินแล้วครับกลุ่มฝั่งนู้น
ว้าวเกมแล้ว ถือกันเนาะ โดน โดนดิ
ไปครับ โดนครับ โดนครับ โดนครับครับ
เฮ้ ย บิงแล้วครับบิงแล้วบิงแล้ว
มีเรา
เอา มีรางวัลสามอันครับ
ใช้ละหลอด
มีรางวัลสามอัน ไปเลยครับ ไปเลย
ล้างกระดานใหม่ก็บอก
เอาหลอดหลอดมันที่แค่
ล้างกระดานใหม่
อ๋อ ไปดิ
ไม่ให้ล้าง
ไปดิ
เบิ่งว่าสิร่องสีแดง
ไปเลยครับ ไปเลยครับ อีกสองกลุ่มไปเลยครับ
เบิ่งว่าสิร่องสีแดงเหมือนกัน
สองกลุ่มไปเลย
อันนี้บิงโกแล้วนะลองเฉยๆเลย
ได้ครับ ได้ครับ นะครับไปเลยครับไปเลยครับเหลือสองกลุ่มครับ
เช็ด
แดงมันหน่อยโพด นี่
เอาอะไรดี
ไปเลยไปเลยไปเลย
พ่อมัน
ไปเลยเลยสองกลุ่มไปเลย
เออพ่อมัน
โอ้ เอาเลย
นี่นี่
กระดานใหญ่
จับใกล้กว่านี้อีก
มันยังไม่ใหญ่อยู่เพื่อน
เออ
มันยังไม่ใหญ่อยู่ป่ะครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับเฮ้ย
เพื่อนโยนเลย โยนไปตรงนี้นะ เออโยนไปตรง
เอาได้ไหมครับตัวนั้นได้ไหม
เช็ด อะไรอ่ะ
ดูเลย
ริ้วเลย
ไม่มีครับไม่มี
คันอยากให้มันไปเสร็จกัน ปักสูงต่ำอยู่น้ำมือเฮานี่ล่ะ
ไม่มีครับ บิวเลยครับไอ้บอกเกี่ยวกับหัว บิวเลยครับบิวเลยไม่มีครับ เอาครับรีบโยนครับรีบโยน เราจะปาออกฝั่งที่บ้านวะ
สู้ไม่ไปอ่ะ
คือทำไมไม่ปาออกฝั่งนี้บ้างวะ
มีหัว เดี๋ยวนี้น่าเอาไปใช้อยู่
เช็ดอะไรอ่ะ
ไม่แล้วไม่แล้ว จะบิงยังครับมีกลุ่มไหนจะบิงแล้วครับ
อันนี้หนึ่งแล้วนะ
เฮ้ยมี นี่ไง
อ๋อเหลือแค่บีเกอร์ครับครับ
เหลืออะไรครับเหลืออะไรครับ
กลุ่มนั้นเหลือแค่บีเกอร์ครับ
เหลืออะไรเหลืออะไร บิ๊กเกอร์เหรอ ขอโยนด้วยได้ไหม
โดน
ไม่โดนไม่โดน
เอาเร็วๆครับเร็วๆครับ
เบิ้งสิโยนเบิ้งสิโยน
ตัวเล็ก
อย่าว่ายุ่งเด้อ
พี่ย้อยหมด
เช็ด
มาครับ
โอ้บอฝากว่ะเบิ้งเบิ้ง
ขวดน้ำ
มาครับ
เบิ้ง
ไปแล้ว
ไม่มีอ่ะ เออไม่มี
ไม่มีครับ เล็งตัวที่มีครับเล็งตัวที่มีครับเออทำไมไม่ป่าไปเล็งตัวที่มี
เล็งให้โดนมันยังยากเลยจะไปเล็ง
เฮ้ย ไม่มี ไปอ้อย
จะรัวจะรัว
เหลืออีกแค่สอง
เอ้ย
ได้อยู่
มีตัวไหนบ้างมีตัวไหนบ้าง
ได้อยู่ได้อยู่ เออ
ได้ได้ครับได้ได้ได้
มันจะบินไปยังไงวะ
ก็นี่ไง ก็แค่เล็งแค่ตัวนี้แล้วก็เล็งตัวนี้ ก็เล็งกับบอกตัวไงเนี่ยข้างล่างเนี่ย
กระบอกตวง
นี่ไง
เฮ้ยเรื่องแข็งอยู่นะ
ก็ได้หรอต้น
วางเลยครับวางเลยครับ
มันมันบ่ปุ่งต้องทำ
ไม่โดน
ไปยังไงให้มันโดนวะ
ถึงงู
เอาไป แล้วอะไรบ้าง อยู่ใส่ ขึ้น เนี่ยนะ เล็กๆนี่นะ
ไปต่อไปออย
ไหน ล่างสี วิ่งแล้วใช่ไหม
ยัง
ไม่โดน ไปที่ใคร
โทษนะขอขอ
ที่ปอน
นี่ใช่ไหม
โอ้มัว
นี่ใช่ไหม
มัวบ้านงานมัวบ้านงาน
ครับ อันนี้ก็บิงกันนะครับ
ของคุณพี่มานะครับ
อ่าครับ
หมดแล้ว
ไปไปตัวก่อน
สีแดงเป็นลาย